สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมเองTaHitoriคนเดิม เพิ่มเติมคือบิดโหดไป1เดือนนะครับ <laughs> ก็ขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมรับ skin ของเจสันใหม่นะครับ นั่นก็คือ White Pumpkin นะครับ อันดับแรกที่ท่านผู้ชมจะต้องมีก็คือ 1 คุณจะต้องมีเพื่อนช่วยอยู่1คนนะครับ แล้วเพื่อนของคุณจะต้องใช้ตัวละครทับนะครับ หรือว่าแท็บนั่นแหละ แล้วดูเหมือนว่าน้องผมจะหลุดออกเซิร์ฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาตฆ่าพวกนี้ให้หมดก่อนนะครับ ไปกันเลย let's go
君の虜になってしまえばきっと。
เอาล่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ อันดับแรกให้ท่านผู้ชมตีเพื่อนตัวเองให้เลือดเหลือ 10% นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนวางกับดักแถวๆนี้นะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ แต่น้องผมไปวางกับดักตรงนู่นนะครับ ผมไม่รู้มันจะไปวางทำไมตรงนู้นกัน แล้วหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมใช้ skill 2ของเจสันใส่เพื่อนเลยนะครับ แล้วก็จะได้ achievement มาแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และแล้วเราก็ได้ skin มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ส่วน skin คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะให้ดูเลย ประมาณนี้เลยนะครับ รูปโปรไฟล์ประมาณนี้เลย ไหนมาลองดูเป็นแบบเป็นตัวเป็นตัวดูหน่อยกันสิ จะเป็นยังไง ชาเปอร์ก็เหมือนเดิม ตีก็เหมือนปกติอ่ะฮะ สับใช้ขวานสับนะครับ โอเค ก็ มี redstone ออกมาด้วย สับ skill 2ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือไม่มีเลื่อย โอเค ก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ skin นี้สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ไปกดติดตามก็อย่าลืม กดติดตามด้วยไม่งั้นเจสันตัวนี้จะไประเบิดตูดคุณถึงบ้านนะครับ <laughs> เจอกัน see you later bro.